إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้เข้าร่วมละหมาดจุมุอะห์ที่มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เราทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการตักเตือนซึ่งกันและกันมีการสั่งใช้กันในความดีและก็ห้ามปรามในสิ่งไม่ดีเพราะว่ามนุษย์นั้นอัลลอฮ์บังเกิดมาในสภาพเป็นคนที่อ่อนแอเป็นคนที่หวั่นไหวง่ายเหมือนที่หัวใจ ได้มีการพลิกผันอยู่สม่ำเสมอนะครับ แท้จริงได้ชื่อว่าหัวใจนั้นมินตะกอลลูบิเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่พลิกผันอยู่ตลอดเวลานะครับเช่นที่เราได้มีการรวมตัวกันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยเนี่ยคือการละหมาดจุมุอะห์ละหมาดวันศุกร์เพื่อให้บรรดาชายมุสลิมีนโดยเฉพาะหัวหน้าครอบครัวได้มารับฟังคำนะซีฮะห์ได้มารับฟังโอวาทได้มารับฟังคุตบะห์เพื่อจะเอาไปอบรมตัรบียะห์บรรดาผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลนะครับนั่นก็คือภรรยาและลูกเหล่านี้คือความดีงามคือคำสอนอันบริสุทธิ์ของอิสลามที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นนะครับจากสมัยของบรรดาอัมบิยะห์บรรดานาบีทั้งหลายเรื่อยมาจนถึงนบีท่านสุดท้ายศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่อยมาจนถึงบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอีนบรรดาตาบีอีตาบีอีนและก็จนมาถึงพวกเราในทุกวันนี้นะครับพี่น้อง ดังนั้นจำเป็นเหลือเกินที่เรานั้นจะต้องมีการสั่งใช้กันนะครับ หัวข้อคุตบะห์ในวันนี้เนี่ยอยากจะเรียกร้องเชิญชวนตัวของกระผมเองและก็ตัวของพี่น้องทุกท่านให้เรามาร่วมกันเป็นบ่าวผู้ใคร่ครวญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับชอบและก็รักบรรดาผู้ที่ทบทวนตัวเองนะครับ กอดอัฟละฮะมันซักกาฮาแน่นอนความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นกับผู้ที่ขัดเกลาตัวเองผู้ที่เขาเนี่ยทบทวนนะครับท่านคอลิฟะห์อุมัรบินอัลคอตตอบคอลิฟะห์คนที่สองเนี่ยบ่อยครั้งเหลือเกินที่ท่านเนี่ยจะทบทวนตัวเองทบทวนภารกิจในหนึ่งวันที่ท่านทำมาเนี่ยท่านได้ทำอะไรไปบ้าง แน่นอนที่สุดนะครับว่าบริษัทหรือองค์กรที่เขามีการพัฒนามีการปรับปรุงระบบเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตรวจสอบมีการ ทบทวนมีการอะไรนะครับประเมินงานเหล่านี้นะครับก็คือแบบแผนอันดีงามของศาสนาอิสลามคนคนหนึ่งเนี่ยจะเกิดการพัฒนาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยด้วยกับการทบทวนตัวเองถ้าหากว่าเราไม่มีการทบทวนเนี่ยเราก็อยู่กับที่และเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะมีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับพี่น้องผู้เข้าร่วมละหมาดทุกท่าน ดังนั้นในวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับคือการที่เราเนี่ยได้สังเกตได้มองสิ่งรอบข้าง มองมัคคลูกเพื่อไปยังผู้สร้างนะครับพี่น้องการที่เราจะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ด้วยกับการที่เราเนี่ยได้ใคร่ครวญได้พินิจพิจารณาสิ่งที่อัลลอฮฺเนี่ยสร้าง อัลลอฮฺทรงพิทักษ์แม้กระทั่งมด ตัวเล็กๆนะครับพี่น้องลองดูเนี่ย ถ้าหากว่าเราจะใคร่ครวญนะครับว่าอัลลอฮ์เนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนอัลลอฮุอักบัรเนี่ยให้เรามองดู การ กำเนิดทารกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าพี่น้องทุกท่านนะครับที่นั่งอยู่หน้าที่แห่งนี้เนี่ยก่อนจะมาฟังคุตบะห์ในวันนี้ได้เนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา วันนี้นะครับพี่น้องถ้าหากว่าเราอยู่ในห้องมืดห้องอับห้องที่ไม่มีแสงสว่างเนี่ยอย่าว่าเป็นเวลา1เดือนเลยครับ1วันเนี่ยเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกแย่เรารู้สึกอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วประสาอะไรกับทารกที่อยู่ในครรภ์ของมารดา9เดือนผมและพี่น้องทุกท่านเนี่ยผ่านการอยู่ในครรภ์ของมารดาที่มืดทึบ ที่ไม่มีแสงสว่างพี่น้องแต่ด้วยกับการพิทักษ์รักษาการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่อย่างปลอดภัย แล้วก็อัลกุรอานบอกนะครับว่าที่พำนักอันปลอดภัยที่สุดเนี่ยคือตอนที่อยู่ในครรภ์ของมารดาดูสิครับพี่น้องว่าการรังสรรค์การออกแบบของผู้สร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าแต่องค์เดียวเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนพี่น้อง ช่างแยบยลเหลือเกินนะครับถ้าหากว่าทุกคนนะครับแม้กระทั่งคนที่เขาเนี่ยไม่ใช่มุสลิม ทำการศึกษา อิสลามเนี่ยด้วยหัวใจที่เปิดกว้างหัวใจที่ไม่มีอคติ แน่นอนที่สุดนะครับอินชาอัลลอฮ์หากว่าเขาเนี่ยได้รับทางนำฮิดายะห์จากอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะต้องยอมจำนนเข้ารับอิสลามอย่างแน่นอนเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ด้วยกับหลักฐานอันชัดแจ้ง ในสิ่งที่สองดวงตาของเขาเนี่ยได้มองเห็น ในสิ่งที่เป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่อัลลอฮ์เนี่ยได้สร้าง อัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้เรื่องราวที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ไกลตัวไม่แต่เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวที่หากว่าเราเนี่ยนะครับ ได้ใคร่ครวญและก็ทำการสดับรับฟังเนี่ยเราก็จะพบว่าการสร้างของอัลลอฮ์เนี่ยมีความยิ่งใหญ่มากนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะหยิบยกเนี่ย ก็คือในซูเราะห์อันนะบะที่พี่น้องหลายท่านเนี่ยก็ท่องจำกันขึ้นใจใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่ายังไงนะครับ อาลัมนะญะอาลินอัรฎอมิฮาดาและเราไม่ได้ทำให้พื้นแผ่นดินเนี่ยเป็นที่ราบดอกหรือแผ่นดินนี้มันลาดใช่ไหมครับพี่น้องเราสามารถที่จะปลูกอาคารบ้านเรือนได้วันจีบาลาเอาตาดาและก็ได้ทำให้ภูเขาเนี่ยปักเอาไว้เป็นเหมือนกับ เสาเข็มหรือว่าหมุดของโลกใบนี้เนี่ยภูเขาที่มันปักที่มันตรึงเอาไว้เนี่ย เหล่านี้ถ้าหากว่าคนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเปิดอัลกุรอานพร้อมกับความหมายเนี่ยเขาก็จะได้เห็นในสิ่งที่เป็นสัจธรรมสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่สติปัญญาของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงที่อยู่ในชีวิตประจำวัน อัลกุรอานนี้ถูกประทานให้กับท่านนบี 1,400 กว่าปีมาแล้วแต่อัลกุรอานยังคงเป็นอันคัมภีร์ที่มหัศจรรย์และก็สดใหม่อยู่ตลอดเวลา อัลลอฮ์ได้ทำให้บรรดามุชริกินมักกะเนี่ยพิจารณาใคร่ครวญแผ่นดินที่มันปูราบเทือกเขาที่มันถูกปักเอาไว้เนี่ยวันนี้เช่นเดียวกันนะครับผู้ศรัทธาเนี่ยที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาได้ใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดซึ่งอีหม่านความยำเกรงความใกล้ชิดที่มีต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้น อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มหัศจรรย์และก็ยิ่งใหญ่มากที่กล่าวถึงเรื่องราวในอดีต เราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนบรรพบุรุษนะครับของเราตั้งแต่เรื่องราวของท่านนบีอาดัมเรื่องราวเหตุการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็เรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องราวในอนาคต เหตุการณ์ในวันกิยามะห์กล่าวถึงสวรรค์กล่าวถึงนรกนี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลกุรอานนะครับพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือการที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องกลับหวนคืนมาสู่อัลกุรอานนะครับเพราะว่าเป็นทางนำของมนุษยชาติ วะคอละกอนากุมอัสวายาและอัลลอฮ์บอกว่าได้สร้างให้เป็นคู่ครองให้เป็นคู่เนี่ย แน่นอนที่สุดว่าหากว่าวันนี้เนี่ยไม่มีบิดามารดาเนี่ยก็จะไม่มีพวกเราใช่ไหมครับการที่จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็จะต้องผ่านชายและหญิงคู่หนึ่ง เหล่านี้นะครับก็เป็นคัมภีร์ที่ชัดแจ้งและก็เป็นคัมภีร์ที่สัจจริงที่เราเนี่ยสามารถที่จะใคร่ครวญนะครับพี่น้อง ผู้เข้าร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านครับ คุตบะห์ในวันนี้ก็เลยอยากจะให้ตัวของผมเองนะครับแล้วก็ตัวของพี่น้องเนี่ย ได้หวนกลับคืนมาเอาใจใส่ทบทวนและก็อยู่กับอัลกุรอาน วันนี้เราไม่รู้ว่าอยู่กับใครเนี่ยเรารู้สึกผูกพันกับคนไกลจนกระทั่งเราเนี่ยลืมคนใกล้ บางทีเนี่ยเราคุยกับเพื่อนเราคุยกับคนที่อยู่กรุงเทพคุยกับคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจนกระทั่งลืมดูแลลูกหลานของเราลืมดูแลภรรยาของเราว่าวันนี้เนี่ยภรรยาละหมาดตรงเวลาหรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยนะครับอยู่ในศาสนาหรือเปล่าบางครั้งนะครับอันนี้ฝากให้กับตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับเราทำงานเพื่อสังคมทำงานเพื่อศาสนาเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ดีมากแต่เราอย่าได้ละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีให้กับครอบครัว ให้กับภรรยาและลูกหลายครอบครัวนะครับที่โดนบททดสอบเนี่ยบางทีไปทำงานเพื่อสังคมไปทำงานข้างนอก จนกระทั่งว่าละเลยมีความบกพร่องในการที่จะดูแลภรรยาและลูกเนี่ย ภรรยาไม่รู้อยู่ยังไงไม่รู้จะได้กินอะไรหรือเปล่าวันนี้เนี่ยหรือว่าลูกเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนลูกไปอยู่ที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับมัวแต่ไปตัดบิยะห์มัวแต่ไปทำงานดะวะห์ข้างนอกเนี่ยจนกระทั่งลืมครอบครัวตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้เป็นมุสลิมที่มีความสมดุลเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำให้มันเนี่ยนะครับเต็มที่ในทุกๆอามานะห์ในทุกๆความรับผิดชอบของเราท่านนบีบอกว่าแต่ละคนนั้นมีอามานะห์ ที่ต้องรับผิดชอบและแต่ละคนนั้นจะต้องถูกสอบถามในสิ่งที่เขาเนี่ยนะครับได้ถูกรับผิดชอบเอาไว้ได้ถูกให้ความไว้วางใจเอาไว้นะครับ เหล่านี้คือสิ่งที่มีความสำคัญ บางครั้งเนี่ยเราทำงานนะครับหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย จนกระทั่งลืมเรื่องของจิตวิญญาณ แน่นอนที่สุดนะครับว่าปัจจัยในโลกดุนยานี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เรานั้น ทิ้งไม่ได้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราแสวงหาจากโลกดุนยานี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราเนี่ยได้ทำดุนยาเพื่อไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ไม่ใช่เราเนี่ยหมกมุ่นทุ่มเทให้กับโลกดุนยาเนี่ยจนกระทั่งลืมโลกหน้า ออกมาทำงานแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็กลับไปอีกทีนึงเนี่ยก็ตอนกลางคืนจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาในการที่จะทบทวนตัวเองไม่มีเวลาในการที่จะ เตรียมเสบียงไว้ในโลกหน้าเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่มุสลิมที่ดีนะครับ มุสลิมที่ดีคือมุสลิมที่มีความสมดุลทั้งในเรื่องของดุนยาและก็เรื่องของโลกอาคิเราะห์ทำการงานในวันนี้เนี่ยให้เป็นการงานที่จะเราเนี่ยเป็นเสบียงพาไปในโลกหน้าด้วยนะครับพี่น้องง่ายๆเลยนะครับคุตบะห์แรกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยนะครับพี่น้องการงานที่เป็นอาดะห์การงานที่เป็นการปฏิบัติทั่วไปเนี่ยการแปรงฟันการขับรถเนี่ย ให้เป็นการงานที่จะถูกบันทึกไว้ ในบัญชีทางด้านขวาได้เนี่ยด้วยกับการเนียตครับ การตั้งใจการตั้งเจตนาเนี่ย เราออกจากบ้านมาเนี่ยนะครับพี่น้องแทนที่ว่า จะไปทานข้าวอย่างเดียวเนี่ยไม่แต่เราก็ปรับเนียตตั้งใจว่าการไปทานข้าวนี้เนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปทานข้าวเพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อทำอามานทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสลามนี่มันง่ายมากเลยนะครับพี่น้องในการที่จะทำความดีเนี่ยทุกอย่างสามารถที่จะบันทึกให้เป็นความดีงามหมดเลยแค่เรานั้นเนียต ตั้งใจแค่นั้นเองนะครับปรับเนียตของเราและทุกอย่างนั้นก็จะเป็นความดีให้กับเรานะครับคุตบะห์แรกก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะตักฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตฟัตตักฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะละ คุตบะห์ที่สองนะครับอยากจะให้พี่น้องเนี่ยในเมื่อเราได้มาพูดคุยกันเชิญชวนกันว่าให้เราเนี่ยได้มาทบทวนตัวเองนะครับ ในขณะที่เรากำลังมาละหมาดจุมุอะห์มาละหมาดวันศุกร์ในสภาพบรรยากาศที่อยู่ในมัสยิดตลาดเมืองใหม่ที่มีความพร้อมมีความสะดวกมากมายในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของแอร์เนี่ยนะครับพี่น้องก็อยากจะให้เราเนี่ยได้นึกถึงพี่น้องของเราเนี่ยอีกเรือนร่างหนึ่ง ที่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยนะครับในช่วงเวลาเดียวกันนี้ในวินาทีเดียวกันนี้เนี่ยความเป็นความตายเนี่ยเท่ากัน ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีชีวิตความเป็นอยู่ได้อย่างไรเราเคยไหมครับพี่น้องที่เคยบ้านของเราเนี่ยโดนตัดน้ำโดนตัดไฟเนี่ย เรารู้สึกว่ามันลำบากเรารู้สึกว่าระส่ำระสายแล้วนะครับแค่เพียงหนึ่งวันเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้ว น้ำไม่ได้อาบข้าวไม่ได้ทานเนี่ยไฟไม่ติดเนี่ยแต่พี่น้องของเรานะครับโดยเฉพาะที่ซีเรียนะครับพี่น้องที่อเลปโปเนี่ยหนักมากนะครับโดนถล่มนะครับจากรัฐบาลของซีเรียเองและก็รัฐบาลของรัสเซียนะครับพี่น้องอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้นึกถึงอีกเรือนร่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นอามานะห์ที่เราทุกคนจะต้องถูกสอบสวน การทดสอบที่เกิดขึ้นที่แผ่นดินซีเรีย ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเฉพาะพวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่นะครับแต่เป็นการทดสอบอีมาน พวกเราที่ยะลาด้วย ว่าเราเนี่ยรู้สึกถึงความเข้มข้นถึงความเป็นพี่น้องเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอิสลามได้มาทำให้ผู้ศรัทธานั้นประหนึ่งเรือนร่างเดียวกัน ไม่จำแนกว่าจะอยู่ในประเทศไม่จำแนกว่าจะอยู่ในทวีปไม่จำแนกว่าอยู่สีผิวอะไรแต่หากว่ามีชะฮาดะห์เดียวกันแล้ว ทุกคนล้วนแต่เป็นพี่น้องกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำให้ความเป็นพี่น้องเนี่ยนะครับ เป็น สิ่งที่ใช้ในการที่จะตัดบียะห์บรรดาซอฮาบะห์ อันดับแรกเลยที่ท่านนบีเนี่ยได้ทำให้เกิดขึ้นระหว่างชาวมุฮาญิรีนชาวมักกะเนี่ยที่เดินทางอพยพไปยังมะดีนะห์ที่เป็นชาวอันซอรเป็นเจ้าบ้านคอยต้อนรับเนี่ยคือการ จัดตั้งให้มีตะอาคีหรือว่าจับคู่ให้มีซึ่งความเป็นพี่น้องกัน จนกระทั่งว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความเข้มข้นแม้ว่าไม่ใช่สายเลือดเดียวกันไม่ได้มาจากท้องพ่อแม่เดียวกันเนี่ยแต่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะยอมเสียสละตายแทนกันได้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยนะครับได้เน้นหนักและก็ได้ใช้ในการตัดบิยะห์บรรดาซอฮาบะห์จนพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความเข้มแข็งในเรื่องของความศรัทธา และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ทำให้อิสลามเนี่ยมาถึงเรายะลาในวันนี้นะครับพี่น้องก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่ท่านนบีบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยาดิฮีลาตัดคุลูนันญันนะฮัตตาตุมินูวะลาตุมินูฮัตตาตะฮาบู ขอสาบานด้วยอัลลอฮ์ ขอสาบานด้วยผู้ซึ่งชีวิตของมุฮัมมัดเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ คนคนหนึ่งเนี่ยจะยังไม่ได้เข้าสวรรค์ จนกว่าเขาเนี่ยจะศรัทธาฮัตตาตุมินูแล้วก็ท่านนบีเนี่ยก็ได้ให้เงื่อนไขนะครับว่าและคนคนหนึ่งเนี่ยจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขาเนี่ยจะรักกัน ก็เลยบอกบรรดาซอฮาบะห์ว่าเอาไหมจะบอกถึงสิ่งหนึ่งเนี่ย เมื่อพวกท่านทำแล้วเนี่ยพวกท่านจะรักกัน อับชุสสลามาบัยนะกุมจงแพร่สลามจงให้สลามเกิดขึ้นให้มากๆในหมู่พวกท่าน อยากจะให้พี่น้องทุกคนเนี่ยนะครับมีความรู้สึกร่วมอย่างน้อยที่สุดเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินได้เนี่ยขอให้มีนะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องที่โดนอาธรรมไม่ว่าจะเป็นที่ซีเรียไม่ว่าจะเป็นที่ปาเลสไตน์ ไม่ว่าจะเป็นที่โรฮิงญาทุกๆที่นะครับพี่น้อง อัลลอฮ์ได้ทำให้บททดสอบเกิดขึ้นกับพวกเขานั่นหมายรวมว่าเป็นบททดสอบที่เราเนี่ยจะได้รับเช่นเดียวกัน พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยบางคนอาจจะสอบผ่านนะครับ แต่สิ่งคำถามก็คือว่าแล้วเราผมวันนี้เนี่ย สอบผ่านหรือเปล่าทุกคนจะต้องมีคำตอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในการบันทึกของ ในการบันทึกของอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ อัลลอฮ์เนี่ยจะถามในวันกิยามะห์ ยะบะนาอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมมาริตูแท้จริงฉันป่วยฟาลัมตาอุดดานีแล้วเจ้าเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมฉัน ปรากฏว่าบ่าวคนนี้เนี่ยก็เลยร้องออกไปนะครับด้วยกับความแปลกใจยารอบบีโอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลจะให้ฉันเนี่ยไปเยี่ยมพระองค์ได้อย่างไร จะให้ฉันเนี่ยไปเยี่ยมพระองค์ได้อย่างไรกัน วะร็อบวะอันตาร็อบบุลอาลามีนแท้จริงพระองค์น่ะเป็นพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าในโลกดุนยาเนี่ยมีบ่าวของฉันคนนั้นคนนี้ป่วย แล้วเจ้าไม่ได้ไปเยี่ยมเขา หากว่าเจ้าไปเยี่ยมเขาเนี่ย เจ้าจะพบข้าอยู่ณที่เขา ยะบานาอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมแท้จริงฉันหิวน้ำ แต่พวกเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้น้ำแก่ฉัน บ่าวคนนี้ก็เลยถามว่ายารอบบีโอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลจะให้ฉันเนี่ยให้น้ำกับพระองค์ได้อย่างไรกันวะอันตารอบบุลอาลามีนแท้จริงพระองค์เนี่ยเป็นพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าในโลกดุนยาเนี่ยบ่าวของฉันคนนั้นคนนี้หิวน้ำกระหายน้ำ แล้วเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้น้ำแก่เขาหากว่าเจ้าให้น้ำแก่เขาเนี่ยเจ้าจะพบว่าการตอบแทนของเจ้าอยู่หน้าที่ข้ายะบานาอาดัมโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ยแท้จริงฉันหิว แล้วเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้อาหารแก่ฉันบ่าวคนนี้ก็ถามว่าจะให้ฉันเนี่ยให้อาหารกับพระองค์ได้อย่างไรกันโอ้อัลลอฮ์วะอันตาร็อบบุลอาลามีน และพระองค์นั้นเป็นพระผู้อันเป็นแห่งสากลโลกอัลลอฮ์ก็บอกว่าบ่าวของฉันคนนั้นคนนี้หิว แล้วเจ้าเนี่ยไม่ได้ให้อาหารแก่เขาหากว่าเจ้าให้อาหารแก่เขาเนี่ยเจ้าจะพบการตอบแทนของเจ้าอยู่หน้าที่ข้าวันนี้แหละครับพี่น้องของเราที่ซีเรียพี่น้องของเราที่กอซะพี่น้องของเราที่โรฮิงญาเนี่ยถูกจองจำถูกกดขี่อดน้ำหิวกระหายไม่มีที่ซุกหัวนอนเนี่ยมาเป็นปีแล้วปีเล่าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าแล้วเราเนี่ยได้ทำอะไรให้กับพวกเขาเหล่านี้บ้างทุกคนจะต้องมีคำตอบให้นะครับขอให้คุตบะห์ในวันนี้เป็นคำตอบหนึ่งของผมแล้วก็เป็นคำตอบหนึ่งของพี่น้องเนี่ยที่เราจะได้ไปตอบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวันนี้เนี่ยเรามาเรียกร้องแล้วเรามา สั่งใช้กันแล้วให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกรักพี่น้อง แน่นอนที่สุดนะครับว่าช่องทางอย่าได้ดูถูกอย่าได้ดูแคลนการขอดุอา การขอดุอาของผู้อาธรรมนั้นอัลลอฮ์ไม่ผลักไส ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับน้อยที่สุดเนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้ขอดุอาให้กับพี่น้องที่โดนอาธรรมถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่มีช่องทางอื่นไม่มีทางจะไปเยี่ยมพวกเขาไม่มีทางที่จะให้ทรัพย์สินเนี่ยอย่างน้อยที่สุดให้เรามีดุอาให้กับพวกเขาเพื่อที่จะเป็นคำตอบให้กับเราเองในวันกิยามะห์คนที่อ่อนแอที่สุดคือคนที่อ่อนแอแม้กระทั่งจะยกมือขอดุอานะครับอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยูศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมมะอิซันอิสลามะวัลมุสลิมีนวะอาซิลลันชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิดอะดาอัดดีน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.